ครับสำบายดีเช้ามื้อนี้ที่บ้านไร่นาเล่า ย่างเลาะเบิ่งสอนเบิ่งไส้ เบิ่งเขาเบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำลดระดับลงมาใกล้สิเข้าสู่ภาวะปกติแล้วล่ะบ่ทันได้เก็บกักน้ำไว้ดอก เพราะว่าให้เขาแข็งตัวก่อน หลังจาก ยืดน้ำยืดหลายมือปันผักบุ้ง <laughs> อืมรอเบิ่ง เออบ้านก็เอาปุ๋ยคอกใส่ต้นมะพร้าว ต้นอินทผลัมเรียบร้อยแล้ว ยังอยู่ด้านทิศ ตะวันตกกระท่อมหลังกระท่อมทางด้านพุ่น เออบักพริกอ่ะ อ้าวกล้วยก็ใกล้ที่พ่อบ่มตัวนี่ พริกเกิดธรรมชาตินี่ก็งามดีเว้ย เต็มไปด้วยผักบัง นั่งเบิ่ง รอบ ดักรอบไว้บ่ได้ใส่ใส่คือสมัยโบราณหรอก อืม นี่มีคนมาลักใส่เบ็ดอยู่ในนาอยู่ติดเลยคือว่านาใครนามัน เออ นี่บักกรอบลอยอยู่เนาะ กูเอากับบ่เบิด ผมก็ไม่ลงมาเบิ่งแหละนอนเนาะพักผ่อน เพราะมันสิไปนั่งจอบพ่อพ่อพ่ออยู่เถอะ ไอ้นา ควรที่มีความเกรงใจซึ่งกันและกันบ้างนี่ละคนเฮาก็ได้เนาะพี่น้อง ส่วนมากบ่ใครเกรงใจตัว เดี๋ยวก็โดนหน้าผากซอดดอกพวกนี้ <laughs> เดี๋ยวก็โดนถึงยิงหน้าผากซอด บ่ไหวเด้เนาะพี่น้อง มันมีเราถือว่าหลายอีพ่ออีแม่ข่อย มันจะมีงูเด้อ เออมีแต่ปูสะสมไปหลายป้นกระแสที่ปูเนาะพี่น้องเริ่มมันแล้วดิ อืมเอาเอาไว้สักก่อน ปู เออวิถีชีวิตเฮาให้เจ้าหน้าเฮาเป็นสิล่ะพี่น้องเลย บ่ได้ลงหลายมื้อเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี โทรศัพท์ก็รู้สึกว่าขัดข้อง จะว่าไปกดถือปุ่มไหนมันล่ะผู้เฒ่าเนาะ เออ โอ้สัวที่ลงโหลด ลงคลิปเลี้ยวลง ยูทูบ เออ เออโทษโทษพูดล่ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> บรรยากาศเช้ามื้อนี้ก็ได้ สายสามารถกันพูดละเลาะผู้เมียงผลแหลมทำเพื่อไปบ้านสวนวัชรพล อืมนี่เมื่อวานนี่ค่ำๆก็เอา ปุ๋ยคอกใส่ รอบๆโคนอินทผลัมรอบๆโคนมะพร้าวต้นต้นเพราะว่า เขาก็เริ่มจะออกจันทร์ทุกต้น ต้องให้ปุ๋ยพร้อม แต่ว่าระบบระดับน้ำมัน ระบบน้ำมันสั้นเถิดมาต่อไหม <laughs> เออเสด็จกักดุนน้ำไปตัวบ้านี่นี่ก็ปล่อยให้ไหลไปจากมือก่อน มันแรงมันจังสิเริ่มปิดให้เบิด นะครับ เดี๋ยวนี้ให้ให้เขาเฮา อยู่ตัวก่อนมันมันน้ำยืดน้ำไหมไหม เอาน้ำมันก็น้ำระบบน้ำมันที่แข็งตัวของมันน่ะน้ำ เขาก็ได้ ก็งามอยู่ดอกปีนี้ก็ได้ พี่น้องมันเป็นเขาหน้าดำเนาะ <laughs> ก็ถือ ก็ได้กินแต่ท่านอยู่วัดได้เห็ดสองดอกคุณตัวเห็ดปวกตับ มันเหนือเลยเลาะเบื้องเอกงามเก้า ปานพี่บาได้ครบเนี่ย แต่ว่าเป็นพี่บาได้เห็ด นี่เกิดเพราะนั่นละเมื่อนี่ เห็ดปวกเอกปวกตับเนี่ย อืม เกิดอยู่แล้วนี่ ตาดีก็ได้ตาใบก็เสียดิพี่น้อง แต่วันแต่เงาข้าวเนี่ย เป็นแบบข้าวน้ำหอมหมูข้าวง่ายก็ได้นะ แต่ว่าข้าวง่ายก็ไม่เป็นหมักจะหน่อยแค่ อืม เออมาได้คนด้วย ได้ดอกเดียว เออมีดอกเดียวนี่เห็ดเห็ดปวกตาบพี่น้องนี่ เขาเอิ้นเห็ดปวกตาบมันเกิดตามคันนาผมนี่แหละ เกิดทุกปี เกิดมาเห็นรถนะ เห็ดปวกตาบ หาเติมกันอยู่ อืม บ่เอากันเอาถิ่มเนาะพี่น้อง สะสมไว้ ย่างไว้ ย่างไว้สะปนสะทำแจ่วน้ำพริก น้ำพริกเห็ดโคลนก็พอได้อยู่เด้ล่ะ <laughs> เออใส่ปุ๋ยรอบๆต้นมะพร้าวแล้วใส่ขี้ฝุ่นปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่ล่ะ หากมันหอดพี่ที่หอดหม่องผมย่างนี่พี่ เออ <laughs> คันว่าบักพร้าว คันว่าบักพร้าวไง แบบโบราณเฮา มันมันก็บ่แม่นน่ะ มันก็พอต่ำๆมันก็เป็นหน่วยพี่น้อง งงตัวเนาะเอาหยังก็เอารถ นี่ไปตัดถิ่มมาได้หรอกเพื่อที่ปลูกสามปีผ่านมาแล้ว เพื่อที่ปลูกได้ <laughs> เพื่อที่เป็นหน่วยเนาะ อืม บดสมบดสาเอาเนี่ยขันมาบักข้าว <laughs> มันก็เตี้ยอยู่ดิเลยไหม เออ เตี้ยๆนึงเพียง คัดตัวเกิดเป็นหน่วย อืมน้ำไหลรัวๆด้วยพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ได้ เออเป็นยังได้ มียังถือรอบว่าดักรอบไปซื่อๆนี่ละ ขามีเนาะถือ อันถือเขาก็สิบึ้งบ้านบึ้งบ้านหมดที่พี่น้อง อ้าวขอตัวขอให้เด้อ อืม ยังยังมีแต่ปูไอ้ต้อยโอ้ยปู เอามือรุ่น อืมต่อไป เดินหาเห็ดต่อ เลาะเบิ่งให้กำลังใจเขาเป็นแต่ละพี่น้องเอ้ย เจ้าให้เศร้าหน้าเขาเนาะ กระดูกสันหลังของชาติ อาชีพก็คือเฮ็ดนา แต่ว่านี่ผมปฏิรูป ผืนนาไม่บ่ให้ว่างเปล่าน้ำคันหน้าเต็มไปด้วย ไม่ พืชผล กินได้นะครับ ก็เริ่มให้ประดิษฐ์ถ้าผลเบิดแล้วละ บักม่วงกับพุ่นละเทอเลยเทเร่ รอบหน้าพุ่นละน้ำคันแดนแมนเบิดเทิงบักพร้าวบักม่วง แล้วว่ากินเมื่อเบิดได้ขาย เออเอาซะง่ายๆ อืม เออ เนาะ ช่วงนี้แม่บ้านรถสามดอกแล้วว่าไว้วางไม่ได้ มันก็งามของเราอยู่ จนเราก็เสมอกันเลยให้เวลาเหลือเดือนเดือนกว่าพี่น้องเดือนหน้าก็ วันที่ สิบตัวไปก็เริ่มออกร่วงแล้วเขาเดือนตุลา นี่ก็หัวแต่วันที่ยี่สิบ สามประมาณนั่นแหละผมไม่ได้เบิ่งปฏิทิน นี่ครับ นี่แถวนี้แต่ก่อนเป็นดอนเห็ดกับไข่ที่พี่น้อง มันจะมีโกข้างอยู่นี่ เอ่อหน้าผมเนี่ยจะมีต้นหั่งนะครับ เห็ดเขาไข่ที่เกิดเห็ดเผิงเห็ดเขาไข่เห็ดสมปีเห็ดเพาะเขามี เห็นไหมทุกๆเห็ดแหละ แต่ว่าส่วนนี้เกิดแต่เห็ดปวกจิกปวกตาบ เห็ดเขาไข่เป็นไง น้ำคันแท้กันนี่ก็บ่ธรรมดานี่ นะครับ คันแท้คันแดน ปรากฏน้ำประปาบ่ใครไหลผมผิด น้ำเสกเบิ่งเลย มันหัวมันแตกมาได้เหรอ น้ำประปา ปกติมัน สิไหลมันเศร้ามันเป็นคัดของด้านเทคนิค ตอนประปาหมู่สิบสามเด้ เปิดบ้าวสุมนี่เบิ่งก่อน เปิดวาล์วดูก่อน เปิดกวักเพิ่น เนี่ย ถ้านี่ไหลอยู่เออมันหัวจะไหล เดี๋ยวมาคัดของด้านบนเนาะเอาว่ากันไปเดี๋ยวจะค่อยแก้ไข มาท่านเก็บแก้วมังกรบนอยู่ดิพี่น้อง น้ำปักมือเลยถอยมือนี่ <laughs> เออย่างเลาะเพิ่งหลอบสระก่อนหาเลาะเบิ่งเห็ดน้ำ สำรวจตรวจตาแล้ว เออพี่กาเริ่มบักลิ้นฟ้าครับมั้ง ออกหมาก อยู่ต่ำนี่ละบ่บ่ไปอยู่สูง เออมาตั้งส้นบ่ ป่ามันก็ เออ เออน้ำก็เริ่มนิ่งแล้ว น้ำก็เริ่มนิ่งแล้ว อืม อืม <laughs> อืมนี่เป็นเห็ดตายเบี้ย อืม เลาะไปแซ่นเนาะพี่น้องเนาะ เลาะเบิ้ง นั่นแหละมะขาม เอามะขามหวานมาปลูกกลายเป็นมะขามโค้งยักษ์ โบ้เลยขอท่าไว้ เอาบางน้อยนามาเก็บพระท่านได้มาเก็บดอก ยังไม่ได้มาเก็บเลย ย่างเลาะเบิ่งริมสระ ดูริมสระ เออ สะออนปลา สะออนปลาสะออนปลา ครับนี่คือบรรยากาศสดๆผมอัด ลงช่อง YouTube ไม่ได้พบพ้อกับพี่น้อง เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตาม เพราะว่าโทรศัพท์มันขัดข้องทางด้านเทคนิคพี่น้อง ผมก็เห็นว่าเป็น อาศัยเดาๆซุ่มๆไป มันก็เลย โผล่บังพุบบังโผล่บัง อืม วันนี้ก็จะเตรียมตัวเอาปุ๋ยคอกมาโรยรอบๆต้นอินทผลัมส้นนี่ต้นพี่น้อง พวกนี้ปีหน้าก็สิเริ่มออกหมากเลยเนี่ย เขาปนหัวเขาจะออกหมากแต่น้อยๆทีนี้ อินทผลัมต้นนี้ นะครับ รุ่นช่วงนี้ปลูกก้อนช่วงนั้นแต่ว่าซุ่มปลูกหลังคือเครื่องงาม แสดงว่าดินมันคือกันดินคู่สะ ยกขุดสะขึ้นมาเอา เน็บเลยนี่มันสิบ่เข้าท่าเนาะไม่ได้บำรุงดินแล้วสิเอาปุ๋ยคอกมาบำรุง มันก็งามอยู่ดอก เขาสั่งเงาสั่งลำต้นเขาใหญ่ตัว ซุ่มปลูกไม้นะมันสลุดโพด อยู่กลางแจ้งที่บุ เออ เงาเงาก็ใหญ่กว่าคนเลย ใหญ่กว่าลำตัวเขาเลยดินะพี่น้อง เงาอินทผลัม ซุ่มนี่คันจักดิพันได้เด้อเพราะ ซื้อไม้บ่ทันเลย ปลูกไม้บ่ทันได้รู้เรื่อง ยังบ่ทันได้ศึกษาคัก เห็นว่าเขาล่ำก็ล่ำน้ำเขาไป <laughs> เออ เข้าท่าเข้าท่าบรรยากาศ เช้ามื้อนี้ ตกวันที่ยี่สิบ สี่ เดือนกันยายน นี่แม่นยี่สิบสี่แล้วเนาะเมื่อวานวันพระเนี่ย ต้นมะขาม มะขามเทศมะขามเลียดยักษ์ ไงเลยดิพี่น้อง ประมาณสองปี รวมหลังสร้างหมดเลยบ่ มากินบ่บ่อยากนะมันเป็นช่วงสงกรานต์เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าไป ครับ เดี๋ยวไปปลูกบ้านสวนวัดพ้นอีกอยู่อยู่พุ่นมาทั้งครบ เออพุ่นละมุดอ่ะ ดกพิจารณากำลังไง ก็ได้กินมาแล้วสองสามปีมาแล้ว หมากละมุด เออ มะพร้าวริมสระก็กำลังงาม มะพร้าวริมสระ ชีวิต เท่าเกษตรกรเฮา เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่าพี่น้องรอเบิ่ง ทัศนียภาพระบาดไร่นาเรา ซึ่งมันก็ได้รับผลแล้วผมก็เลยไป ปรับปรุง บูรณะที่ผืนไม้ที่บ้านสวนวัชรพลโซนดิงดอยนางิ้ว นะครับ อยู่พื้นเห็ดเป็นสวนโดยเฉพาะบ่ให้มีนาเด้ สวนมะพร้าวน้ำหอมโดยเฉพาะ แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆไม่ผลที่กินได้ เออป้านี่ก็ท่านมาออกด้วย มันแล่นหลายทางเนาะ คนผู้เดียวเด้งางเซ่ไปเลยพี่น้องเอ้ย ใจสู้ซื่อๆใจสู้ แม้สังขารมันจะไม่อำนวยแต่ใจก็ยังสู้สู้อยู่ นะครับ สู้ต่อไป เออบ่มีไว้ไหมเห็นบ่นี่ไหม เออ จะมีอยู่มือรุ่นพอเนาะ มันฝนหัวตะงาบ <laughs> หัวตะขาด เอออ่าง น้ำสำหรับเอาไม้เขาเตาท่าน เตาท่านก็ล่มสิเดะมุ้งไหม เตาท่านบ่ยังโค้งมุ้งหลังคามันล่ม โอ้หอมกินดอกไม้ดอกลีลาวดีหรือว่าดอกจำปา พี่น้อง อากาศบริสุทธิ์ดีตัวทรงไห้ทรงหน้านี่ เงียบสงบ นะครับ ว่ามีเสียงรบกวนดอก เงียบสงบ <laughs> เงียบสงบ ห่มส่วนห่มเงาย่ำสงกรานต์ย่ำห่อนเนี่ยมันนอนเว้นอยู่พี่ เรียกนอนแล้วว่าอยู่บ้านสวนพวกกันเลยมันลงมาพี่ ไม่เสร็จแล้วล่ะ เออหมากกระถินหรือว่าผักเกษตร ใกล้สิพอกินแล้วเดี๋ยวนี้กระเทือน กระเทือนอยู่ เออ ส้มทัศนียภาพแต่เสาแล้วพี่น้องเนาะ ไปทางฝุ่นบ่ได้มันมีน้ำก็ต้องลอดเลาะไปน้ำป้าข้าวนี่ ลัดเลาะมาป่าปะเผานี่ เช็คเบื้องต้นไม้ต้นไรบักเผา อืมผมกำลังออก เกสร โผล่มา ต้องได้ซอยเหลือเด้พี่น้องเพราะมาก เห็นมาแรงไหมผสมไปได้ง่าย นะครับกำลังบาน จันแต่ละจัน เก่งเปล่งอ่างปัง เออ เออ ต้องดูแล เอาใจใส่ทุกวันตัวบ่แม่นถึงถึงข่วงข่วงเลยพี่น้อง เออสังเกตมันไม่เป็นมันเปล่งเปล่งปังแม่นละ ช่วงมันยานหนึ่งดิหน่วยดกๆว่าจับเลยพี่น้องแปลกป่ะ บางแซงจับดีบางจังแซงนี่แปลที่ว่าจับเลย เพราะว่ามันภาวะ ฝนถึงช่วงแรงไปเลยนะ ผมสังเกตเบิ่ง ของเพื่อนๆที่ร่วมร่วมปลูกข้าวน้ำหอมอีสานมาเฮาเป็นคือกันตัว เออผม ถามเขาเจ้าลงมาเบิ่งในจอ เออให้กำลังใจเขาเจ้าก็ว่าเป็นคือกันอยู่ นะครับ <coughs> มันที่สังเกตเบิ่งเอ่อ จันบักพร้าวน้ำหอมผม อืมทำให้เป็นม่านโอโป้ปีเห็นจันโอเคนะ คือเข่าม่านแหละพี่น้องมันเดี๋ยวเห็นหมากพร้อมนี่น่ะ เห็นหมากอยู่ในม่านมันน่ะ แหลมแหลมดาบมันเคยพอดาบ นะครับแบบนั้น ให้พี่น้องเข้าใจ นะครับส่วนมีกำลังออกทิศลูกออก ลังบาน เมืองม่านมันอุ่นโยนี่แม่นละจันแรกจันสองบ่มีหน่วย จันที่สามแม่นละอันนี้ก็มันเกินประมาณโพดตัวนี้อะไร ปกติเนี่ยมันจะเตี้ยสุดเลย อันนี้มันถึงเพียงหัวเลยค่อยเป็นหน่วยต้องค่อยติดลูกติดหมาก ยังตัวตุ้มนี่บ่ว่ากันดอกนี่ เตี้ยเตี้ย เออเตี้ยเตี้ยนี่ไม่ว่ากัน เออ เออโอเคอยู่ อันนี้จันที่ ที่หนึ่งที่สองบ่เป็น ไอ้ที่สามที่สี่ ที่หาเออแม่นติดเลยนะครับแปลกอยู่ต้นเตี้ยเตี้ย เออเพียงคัดกดแค่กระต้อยนี่ <laughs> เดี๋ยวปุ๋ยคอกมาเลย มาห้อยอ้อมต้นให้เล่านี่พี่น้อง มาทำความสะอาดพร้อม เอามีดไปกรีดพร้อม ว่าท่านได้กรีดที่ต้นพวกนี้ก็ได้พี่น้อง เออเอาปลาปลาระบบกดน้ำก็รุด ต้องกรีดเรื่อยๆจ้ะ งาออกเรื่อยๆอืมงาออกคือให้เราตากใบออก เออ จันจะจะแท่ง กลับได้ง่ายๆแท่งจันได้ง่ายๆ เอาสำหรับเช้ามื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อ เออที่ติดตามทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยมีเวลา ช่วงนี้ก็ได้ยาก เว้าจบนี่ก็ได้เอา แก้ปุ๋ยคอกไป เอามาถนนหน่อยกันใส่โซนทางด้าน นั่นแหละทางด้านหลังผมเนี่ยเว้ามาว่าหันละ นะครับ ปุ๋ยคอก มาจากบ้านสวนวัชรพลไปละ ซึ่งเป็น อนุโมทนาซอย พี่น้องพ้องปลายทางโซนนั่นอยู่ <laughs> เอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนเด้อ นะครับผมก็จะเตรียมเอาปุ๋ยคอกไปใส่ ตั้งสาบได้ทุกคนนะ ที่พาสอบไปใส่ต้นไม้ไว้ซ้ำบ้าง สำหรับไม้ดอกไม้ประดับบางส่วนก็เอาไปบ้านสวนวัชรพล ตอนสายๆเตรียมไว้แล้ว เอาสบายดี เช้ามื้อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับ ขอบคุณขอบคุณที่ติดตาม นะครับสำหรับเช้ามื้อนี้สบายดี ขอบคุณครับผม